หลังจากฝนบ่ตกนะคะ อันนี้ก็จะให้พ่อบ้านไถ ไถปลูกแตงค่ะ อันนี้ จะปลูกแตงข้าง จะปลูกแตงข้างกับแตงกิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ก็แตงกิ่งลาย เลยเตรียมให้พ่อบ้าน ลงมือไถ อาจจะปลูกแซมเนาะค่ะ แต่บ่ฮู้ว่าสิเอาหยังมาแซมก็ต้องเบิ่งกันอีกค่ะ มื้อนี้ทำความสะอาดขี้นสวน บักติดาเนาะค่ะ จะได้เอารุ่นแล้ว อันนี้ก็จะเป็นติดาน้อย ก็ต้องเฮ็ด ตัดหญ้าออกแล้วก็จะใส่ปุ๋ย เตรียมห่อเนาะค่ะ ส่วนพูน หลังจากที่ตัดแล้วเนาะค่ะป้านี่ ทั้งพูนน่ะบ่ได้ตัดหรอกค่ะ เพราะว่ามันมีมิ่มอยู่ ก็เลยยังบ่ไปตัดเนาะค่ะ ป้าน้อยสองร้อยต้นนี่แหละค่ะนี่ เดี๋ยวอยู่แถบนี้